สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคนลูกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาทางน้ำครับ มาเอาปลาครับ ครับผม บ่าวไก่กะ ได้ไล่ปลามาครับไล่ปลามาเอาด่าง เข้ากัดไว้บาดนี้บ่าวไก่ก็มั่งไม้มั่งหยังขึ้นมั่งคือขึ้นเอาสะดุ้งลงยุก มาเบิ่งครับว่าปลาจะมีบ่แต่ว่าบ่าวไก่กระตึกมานำนะครับไล่มานำแล้วก็เอาแหวานมานำก็ได้ปลาสลิดปลานี่มาอยู่ครับผมแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องผมรับชมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำก็ถ่ายทำยากครับพี่น้องผมบาดนี้มาอยู่เทิงโคกบาดนี้เอาสะดุ้งกลางสะดุ้งแล้วตั้ง นี่ครับนี่ปลาบอนอยู่แต่ว่าเป็นปลา สลิดปลากระเดิดเท่านี้แหละครับพี่น้องปลาอันนี้ว่าในมีเดี๋ยวจังไดจังถ่าติดตามรับชมครับว่าบ่าวไก่สิมานปลาบ่ถ่ารุ่นไปนำบ่าวไก่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับ นี่บ่ พี่น้องผมพุ่นโอ้ โอ้ แตกสวดสวดครับ แตกสวดสวดเลย นี่ใส่ก่อน เอาเนี่ยใส่เขามีเอาลงไปก่อน ยกบาทแรก แตกสวดเลยครับ ปลาขาว ยึบนี่ ไล่มากมาตึกครับพี่น้องผม ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จังสีเอา แหลงตึกครับ เล่นปลาสะดุ้งก่อนมันจังสี ถ้าตันก็แหตึกแล้วปลาขาวหน่อยมันถือแหแล้วมัน จมขี้ตมครับเอาหยาก เอาสะดุ้งยกเอาสักก่อนครับ ฮึบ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  พี่น้องผม สดๆเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะสะดุ้งว่างไว้แล้วก็เอาแหตึกไหลมาพี่น้องผม มาผู้เดียวครับเฮ็ดยาก ถ้ามาสองคนนี่ยกเอาแต่ปลาสะดุ้งกัด พอได้อยู่เด้ครับ ไล่ปลาเขาสะดุ้งพี่น้อง ไล่ปลาเข้าสะดุ้ง เดี๋ยวเพิ่นเลียนไปเลียนมาเพิ่นก็ลอยเข้าสะดุ้ง นะ บาดนี้มันหูจักแผนการนะเพราะเขาจักตัว เอาลงไปเพิ่น ไล่ปลาเขาสะดุ้งกันพี่น้อง ไล่เอา ไล่เขาไปหาสะดุ้งครับ ตัวหนึ่งที่งเอาหัน นี่ หาอยากหากินครับพี่น้องผม ห่อนครับห่อนย่ำแรงก็เล่นน้ำ เขาแก่นี่ครับพี่น้องบ่เห็น ไล่ปลาออกจากแก่นี่ก่อนครับ ดึกถือตัวนึงพี่น้องผมนี่ ครับนี่ งมเอา ปลากระไทยครับ โอ้ย สวยงามครับ งมเอาตามด่างครับพี่น้องผม ปลาที่บ่อไก่ตึกมานำนี่ กะวานมานำ เอาแหวานมาไล่ปลาเข้ามานี่ครับ คันบ่คือก็จังเสียวแหลงงุ่มพี่น้องผม แหลงว่าราชการเพิ่น ปลากระดีแดดเดียวเสียบเลยครับพี่น้องผมตากแดดแดดดีๆยามนี่ บุญครับบุญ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 ครับบุญฮะบุญพี่น้องครับ โอ้ยนี่ นี่นี่ บาทนี่คือกุโมครับ พี่น้องผม ปลากระสูดครับ ต้อง สวยๆเอาสะดุ้งว่างไว้ไล่ใส่เอาครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน หอยเชอรี่ เดี๋ยวกระถือสะดุ้งเฮา โอ้ยปะคอปะคอพี่น้องผมปะคอครับปะคอ โอ้ยพี่น้องบ่เห็น นี่ ไอ้ซ่อนครับ ไอ้ซ่อนตำดัง ซ่อนตำดังครับ ไล่คุบเอา นี่ โอ้ยดินจะลง นี่ นี่นี่ จมงามเลยครับพี่น้องผม แตกสวดสวด มีแต่ปลากระเดือด พี่น้องผม ตองครับคุณละ นี่เลย สู่สะดุ้งบ่ได้นะพี่น้องผม ครับ นี่พี่น้องผม นี่ครับ แถวเก่านี่ละอะไรขึ้นมา เอาครับ น้องเขา คอตัวนี้ นี่นะ เฮ้ย ครับพี่น้องครับ ตัวเป่งครับ โอ้ เลือดออกคุณ สามตัวครับ ตองขึ้นเลือดออกคุณ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ยปลากระไทยแม่นพี่น้อง นะครับ สวยเลยครับคุณล่ะ เป่งครับ ครับผมมาสรุปรายได้ครับบ่าวไก่ครับ นี่พี่น้องผม ถึงปลาสะดุ้งแน่ถึงปลาแหแน่ครับ นี่ปลาตองนี่ตัวงามครับ ปลาตองไซส์ใหญ่ๆ นะครับ นั่น ปลากระสูด ปลากิโลยปลาคอ ปลาสลิดบ่าวไก่ตึกแหมาบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องผมเบิ่งช่วงตึกแหนะครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียว มันๆอยู่ครับมื้อนี้พอได้อยากได้กินครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กลับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอ๋ยใส่ยิ่งสุขุสุขคนครับที่เข้ามารับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับ ไทยกลางแดดครับพี่น้อง มันฮ้อน บานนี้ก็แนวไทยก็อยากตัดครับพี่น้องผมจังว่าได้ ขอพี่น้องผม สรุปคลิปซ้ำนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เราลำรวยสุขุสุขคนความเจ็บอย่าใดความไข้อย่ามีครับเดี๋ยวบ่าวไก่กะสิ หาไปอีกสักก่อนครับอีกจักหน่อยก็จังสิออกเมื่อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ